สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ฉันจะลองถ่ายคลิปแบบ ใช้ 4K จ้ะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ลองเลยจ้ะ เนาะ มาดูว่าดอกลาเวนเดอร์เราจะสวยหรือเปล่าเนาะ ลาเวนเดอร์ฉันจะบานแล้วพี่น้อง บานแล้วก็มีเนาะ มันอยู่ใกล้กับสีม่วงนี่เนาะ ดอกกัญชาแมวเนี่ยเนาะ มันกำลังจะร่วงเนาะ เนี่ย มันยังมีเหลืออยู่กระลอกกระลอย แล้วต่อไปก็จะลาเวนเดอร์จ้ะนี่เนาะ ผึ้งแมลงมันก็จะมีดอกไม้ตลอดจ้ะ นี่บานแล้วจ้ะ ไม่ค่อยมีแมลงเพราะว่าค่ำแล้วจ้ะ แมลงกลับบ้านกันเนาะ แมลงมันจะมาตอนแดดออกจ้ะ สายๆ พอค่ำตะวันตกดินมันก็กลับบ้าน ตะวันใกล้จะตกดินเนาะ จ้ะ ก็มีดอกไม้หลายอย่างอยู่จ้ะ ลาเวนเดอร์ฉันมันเหลือหน่อยแหละ สองกอน่ะมันไม่ใหญ่ เพราะว่าฉันตัดมันสั้นเกินเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีตรงนี้จ้ะ ไม่สวยแบบว่า ฉันขุดออกมันหนาจ้ะ มันมีหลายโพดเนาะ มันมีหลาย มันรกอะ ฉันก็ไม่อยากปลูกด้วย ฉันอยากเอาปลูกทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลย แบบว่าไม่ต้องมาทำมาดูแลเนาะ จ้ะ นี่เดี๋ยวพอพวกนี้ที่บานๆกันอยู่นี่ หมดดอกแล้วเนาะ ดอกอย่างอื่นก็จะบานจ้ะ มันจะผลัดกันเนาะ แต่ก่อนมันเป็นดอกไอ้นี่ ดอกไอ้โคลัมไบน์เนาะนี่เนาะ เม็ดจะร่วงแล้วพี่น้อง ต้องเก็บเม็ดนี่เนาะ เดี๋ยวเก็บเม็ดจ้ะ ลาเวนเดอร์เนาะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายตอนแมลงหลายๆให้ดูพี่น้อง หลายจริงๆ <laughs> หลายจริงๆ ตอนนั้นถ่ายต้นนี้ให้ดูแบบเยอะมากเนาะ เดี๋ยวให้ดู วันไหนที่มันหลายๆอะ แดดดีๆอะเนาะ จ้ะ นี่มันก็ยังมีกระลอกกระลอยอยู่ มันยังไม่ไปนอนกัน <laughs> ตัวใหญ่ๆก็มีจ้ะ เนาะ เรามาลองกล้องกันจ้ะ 4K เนาะ ลองตอนค่ำแดดก็ไม่มี ฉันไม่ปรับเลยนะพี่น้องนี่ ฉันกดเลย กดถ่ายเลยจ้ะ มันโหลดยากนะพี่น้อง พวกไอ้ 4K นี่มัน CK มันโหลดยาก แล้วมันเป็นไฟล์ใหญ่ แล้วมันเปลืองเนื้อที่โทรศัพท์เราเนาะ จ้ะ ก็เลยไม่ค่อยใช้จ้ะ ใหญ่มากเนาะ บางทีมันก็เป็นสีดำนะพี่น้อง ดำ ดำเหลืองเนาะ นี่ดำ นี่เหลือง เหลืองมากกว่าดำแบบ โอ้โห โอ้ย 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 กลัวนะนี่ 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 ไม่ได้ปรับแต่งพี่น้อง ถ้าลงไม่ดีก็ไม่ต้องลงเนาะ จ้ะ ดอกหญ้าก็สวยนะเนาะ ค่ำแล้วนกมันก็ร้องกันนี่แหละพี่น้อง เสียงดังตอนค่ำ <laughs> ร้องเสียงดังกัน แมลงก็เริ่มกลับบ้านเนาะ เลยไม่หลายเนาะ แมงผีเสื้อก็มีจ้ะ ฉันไม่ค่อยเห็นดอกแมงผีเสื้อพี่น้อง อยู่นี่ไม่ค่อยมีแมงผีเสื้อ นานๆจะเห็นมันทีนึง บางทีเห็นตัวสวยสวยนะ เนาะ สีเหมือนแมง สีเหมือนไอ้ดอกไม้เลยเนาะ ตามมันไม่ทันดอก ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ไหน เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้ มาอีกตัวหนึ่ง นู่น นู่น น่ะ โอ้ เสียงฟ้าร้อง โอ้ย เสียงฟ้าร้องหรือว่าเสียงเครื่องบิน โอ้ มาอีกตัวหนึ่งนู่น รอถ่ายแมลงพี่น้องกี่นาทีแล้ว <laughs> ไป ไปแหละ ไปแหละพี่น้อง เสียงฟ้าร้อง โอ้ มันไม่บินสักที นู่นตัวนู่น สีเดียวกัน สีเดียวกัน ไป จ้าพี่น้อง ไปก่อนจ้า เนาะ ลองกล้องเรา <laughs> ลองกล้องเราว่าจะเป็นยังไง จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่กดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็ทุกๆ คอมเมนต์จ้ะ ตอบช้าก็ขออภัยจ้า สวัสดีจ้า